จังหวัดสมุทรสงครามหารือคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับจังหวัด นายสุพจน์ยศสิงห์คำค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานหารือคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐานหรือจปฐ.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือกชชสองค ด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับจังหวัดเพื่อนำเสนอผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูลจปฐ.และข้อมูลกชชสองคระดับจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลเข้าร่วม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวว่าสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอได้จัดสรรเป้าหมายการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐานให้จังหวัดจำนวน สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ ครัวเรือนผลการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจัดเก็บได้ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ครัวเรือนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยจุดสามห้า เกินเป้าหมายที่กรมจัดสรรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ครัวเรือนเพื่อจะนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ซึ่งสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอเป็นหน่วยดำเนินการบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐานและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีกระบวนการการจัดเก็บประกอบด้วยการเตรียมความพร้อมการจัดเก็บข้อมูลการตรวจสอบการรับรองคุณภาพการจัดเก็บข้อมูลการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ของข้อมูลเพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้ประโยชน์แก่ภาคีการพัฒนาการบูรณาการการวางแผนในระดับจังหวัดและระดับอำเภอค่ะ